น้อย ใจพี่ยังแก่น้อยลำหางทุกเสาคำปฏิบัติฟังคำก็บ่บรรลุใด เพราะใจอายห่วงแต่นาง
นมัสการพระเข้าจุน
เฮ้ยพระคุณเจ้า เฮ้ยเว่าปิ่นพอกมันยังเว้ย
อิลีวดา
ลาวดี
อิลาวดีไม่ยังอีกกัน หมอก็ไปเราก็มีเงิน
เอาเพิ่นอยากจับมือ
มึงมาหนาเป็นคนสอมร่อมสอมปลอมหลายจิตหลายใจมึงลงมาอยู่นี่เชี่ยวเด้อ กูตามหามึงแทบพลิกแผ่นดินแล้วอีลาวดีมึงใครจะว่า
เฮ้ยเข้าใจ
ฮะ
ฮะ
มึงลงมาอยู่ยังนี่
โอ้ยกูว่าหูสองตัว
ไม่อย่างงูสองตัว
งง
งะงะก่อน
โอ้ยออกมากกับว่าฟังปาก
เนาะ ว่ายากน้ำแน่หน่อย
โอ้ยอย่าสารเมียอีกเถอะเว้ย
ขอบคุณหลาย
มาพี่สักวัน
หนีหนีเสียไรหนีเด้อ กูจะย่องอีหลาห้านนี่เด้
โอ้ยผ่านชีวิตปัญญาสีเขาเลยถอ
อย่าบอกตรงมานั่น
มาให้แต่สีหรอก
ไม่อย่าง
เลี้ย
ฟังเอาเด้
โอ้ยสักกา
นี่ถังไล่ไปไฟใหม่
มันพาเล่นเนาะ
มันบ่แม่นคิ้วพระเอก
เที่ยวไผ่อันนี้ปอบมึงฮะ
เจ้าเล่นเป็นตัวไหนเนี่ย
เป็นเลวัดเป็นพระเอกแล้ว
ออกมาได้ได้นะเอาเพราะเบื้องหน้าเบื้องหลัง
เอาเธอเป็นผู้ใด
เจ้าภาพตัว
ว่า
เจ้านั่นเป็นเลวัดก็คือ
คือหยัง
ต้องเป็นตัวใหม่
ตัวใด
ไส้อยู่
กูว่าเด่นดอกไส้อิว
มันเป็นอย่าง
ผ่านน้ำหาปัจจัยปีโด
ปาดคือแต่งหน้าขึ้นแท้
เป็นต้นเผา
เอาไปยังงงเจ้าบอกไปยังงงอยู่นี่ไปยังไส้อยู่นี่
ไม่ยังมันซื้อวัฒนะ มันเป็นซื้อวัฒนะ
โอ้โส กลับมาจะบาทก่อน
เอาละเรียงไหนก็เอา
เอาคน สามสากกับสามเรียง
ว่า
เจ้าไม่เป็นเรียงที่สี่เหรอเนี่ย
เรื่องไหนเนี่ย
เอากับขุนแผนกับคนหนึ่งเป็นองคุลิมานผู้หนึ่งเป็นนางเขียวกวางยายกินปิง
ได้คือมาเรื่องนี้มันเป็นนิทานซาดก
นะ
เป็นนิทานซาดกปฐมสมโพธิเนี่ย
เนี่ย
เอาเรื่องนี้ก็ได้ดอกมันจะมันโศกมันเศร้าดี
เออ
เรื่องไหน
เอาเรื่องนี้แหละ
เอาเรื่องนี้นะ ไปบอกเขาก็ได้เด้อเออเอาเรื่องนี้
จากนั้นขุนแผนตามหาน้องอีวันทองอีสัตว์สวงหัวมันมีอยู่แล้วมันนั่นก็สั่งเป็นปอบนี่มันท่านได้แล้วอยู่ อีวันทอง โอ้โถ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  มึงนี่สังมีจิตใจสัวซา แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บอกไว้เป็น อีวันทอง มือนี้ละ แผนที่ตัดคอมึงเสียมาจาก ขอให้คนเอาเยี่ยงอย่าง ผมเตรียมตัวตาย โอ้ย สาว โอ้ยบักโจรบ่พ่อผัวเลย จะฆ่าเขาก็บ่มีปัญญาเอาเดี๋ยว นี่ กูตัดคอมึงเสียมาจากอีวันทองมึงเตรียมตัวตาย นี่คือสิเป็นบักขุนศักดิ์
มึงที่ไปใช้
มึงจะไปใส่
อันน่ะ มึงแอบมีชู้กับพระมึงวะ พระหน้าตาดีๆกูว่าอย่างบอก มึงเสือกเอาพระหน้าตาคือลิง
โอ้ยบักหามยำมึงเอ้ยแล้วเบิ่งหน้ามึงกลัวเป็นสิ่งยำไข่ไป
โอ้ยบักผีไฟกอง
กองคอย
คือสิว่าจะของ
เลย เชียงนิ้วไว้ไว้หลา เอานิ้วมา นิ้วมือมึงน่ะเอานิ้วมือมา
เอาให้มัน
เออยุบไปเลยมึงกับบ่เศร้า
ก็บ่ดัง
มันถือหัวหีกู
ก็บ่ดังกูจะตบให้เบิ่ง
ตบไป ตบจะได้มาจากไหนนิมนต์
โตมันดังๆก็ ดังดีวะ
เพื่อจะแหลมเขา
ไม่หน่อย
ถอย มีบ่เจียว
ปากมึงกับบ่เกี่ยว นี่มันท้องเมียกู กูจะเป็นคนจัดการมันเอง ถอยไป
เอามันเลยเอามันเลย เออ ตายซะ
มึงเสียวบ่นิว
ได้ละ
มึงมาเอานิ้วก่อน
ก็เลยพูด อย่านะฉันไม่รู้นะฉันนอนนา
โอ้บอกเลขว่าถือละหานอนน้ำพ่นละมาตี
ห้วยสามเหลี่ยมง่ายบ้านตะปู
ใส่ละพระ
เขายืนน้ำขาด
พระอยู่ใส่
ทำไม
เป็นพระอีหลีบอก
ยิ่งคักยิ่งแน่ไปหมดตายก็จะ
Stand up please เป็นพระอีหลีติบักลา
เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี
ออ่กมาพี่ เป็นพระอีหลีติบักลา
บอกลาแม่มึงกินแต่พ่อมึงเอิญกูไม่ยาอยู่
เคยกินว่าลูกปืน
เมื่อวานนี่กูกินกับปนสองกระบอกไม่มีอะไรเลย
โอ้ คือบอกใจแท้ คือบอกอยากจะเอาฟังแน่นี่ พระอีหลีบ่อนเซเบิ้งลุย ใส่หอดรถสู้
กินจังสิวะ กินจังสิ พี่ปอมั้ง
คุณศรีสุขจำกัดโดยท่านผู้กำกับรูปแบบคือหนึ่งสูงโอที นิวแอฟ